สวัสดีค่ะ เรามาทดลองการเดินทางของเหลวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ น้ำเปล่าไม่มีกลิ่นนะคะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีกลิ่นนะคะ อันนี้น้ำมันไข่เจียวค่ะ อันนี้สีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลงไปในน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราหยดใส่น้ำกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีมันจะวิ่งยังไงคะ วิ่งเหมือนมันกรเลยค่ะ ใส่อีกค่ะ อ่าได้แล้วค่ะ มาดูน้ำมันมะพร้าวกันนะคะ
เอาให้อ่ะ
เอาให้ลงค่ะ ค่ะ เป็นเม็ดกลมๆกำลังไหลลงข้างล่างค่ะ เห็นไหมมันไหลลงข้างล่างอยู่ค่ะ ต่อไป น้ำมันไข่เจียวค่ะ มาเลยค่ะ โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าสองตรงนี้ก็จะใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ มันค่อยๆหยดลงไปนะคะ มันเป็นเม็ดกลมๆค่อยๆไหลลงนะคะล่างนะคะ ดูสิ ยังไม่ไหลลงเลย เห็นไหมไหลลงเป็นทีละก้อนทีละก้อน
แล้วน้ำเปล่าเป็นไงบ้าง
สีม่วงแจ๊ดเลยค่ะ มองไม่เห็นเลยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำลงไปในแก้วกัน แก้วที่สามแก้วที่สองค่ะ กันเลย เติมมันนี้ก่อนนะคะ ว้าว สีม่วงสวยแจ๊ดเลยค่ะ อันนี้บ้างค่ะ ว้าว เหมือนกันเลยค่ะโอ้เกิดเป็นฟองใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แก้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าโดนน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นฟองๆเลยค่ะ มันจะลอยอยู่ข้างบนนะคะ น้ำจะอยู่ข้างล่างนะคะ เห็นน้ำไหมคะ ว่ามันไม่รวมตัวกัน มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ส่วนข้างบนเราก็จะไม่เห็น เพราะว่าฟองมันปิดอยู่ค่ะ ถ้าส่องไปตรงนี้ มันก็จะเห็นฟองนะคะ เจอแล้วเดี๋ยวลองคนดูกันนะคะ ว่าจะรวมตัวกันไหมคะ คนกันคนคนให้เข้ากันนะคะ เป็นฟองเล็กๆแล้วค่ะ มันเหมือนไม่ติดกันแล้วอะค่ะ ไม่รวมเลยค่ะ แยกออกจากกันหมดแล้วนะคะไอ้ลองน้ำมันน้ำมะพร้าวสิคะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ เกิดสีสวยอย่างเดียวกาแล็กซี่เลยค่ะ คนอีกคนต่อคนต่อ คนต่อนะคะ สีขาวเนี่ยทำให้เราปิดบังมันนะคะ
เป็นยังไงคะคนแล้วเป็นไงลูก
กาแล็กซี่มากเลยค่ะ ต้องถ่ายข้างบนนะคะ
อืม
กาแล็กซี่ไหมคะ คนก่อน
อืม
อยู่ตรงนี้ สีอยู่ตรงชั้นน้ำมันนะคะแก้วถัดไปก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเทเลยค่ะ
อ่าลอง
แน่
อ้าวสีอยู่ที่ไหนลูก
สีอยู่ข้างบนค่ะ สีอยู่
มันกำลังจะลงไปข้างล่างยัง
กำลังจะลงค่ะจะลง
เอาลงข้างล่างแล้ว
ลงข้างล่างสวยมากเลยค่ะ เป็นกาแล็กซี่เลยนะคะ
อ้าวแล้วแล้วน้ำมันล่ะน้ำมันลงหรือยัง
ลงแล้ว น้ำมันพืชสีลง ช้ากับมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว บ๊ายบาย